ช่วง Health Center สนับสนุนโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆในคลินิกช่อง ห้า กันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่รายการเราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมนะคะ ก็มีคุณผู้ชมทางบ้านเขียนจดหมายเข้ามาถามคำถามมากมาย แล้วก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้นันก็เลือกมาหนึ่งท่านนะคะ ที่เขียนถามเราเข้ามาว่าเมื่อเป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็ได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัด และก็รับเคมีบำบัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะต้องรับการรักษาอย่างอื่นต่อไปอีกหรือเปล่า ว่ายังไงคะคุณหมอช่วยตอบให้คุณผู้ชมท่านนี้หายข้องใจหน่อยได้ไหมคะ
คุณแอนครับ ในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมที่ได้รับการผ่าตัด ได้รับยาเคมีบำบัดแล้ว หรือได้รับการฉายแสงแล้ว จะมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่จะได้ยาฮอร์โมน วันนี้เราจะมาดูกันว่ายาฮอร์โมนที่ว่าเนี่ยคืออะไรนะครับ เรามาหาคำตอบนี้กับอาจารย์อารยะนะครับ
มะเร็งเต้านมเนี่ยมันเป็นมะเร็งที่ มักจำเป็นที่ต้องมีฮอร์โมนเพศ โดยเฉพาะยิ่งในเพศหญิงเนี่ยมากระตุ้นทำให้มะเร็งเนี่ยมันเจริญเติบโต การที่เราให้ยาเข้าไปเนี่ยหรือว่ายาฮอร์โมนที่เราพูดพูดกันเนี่ยจริงๆเป็นยาต้านฮอร์โมนนะ มันจะไปมีฤทธิ์ทำให้มีการยับยั้งการเจริญเติบโตของ มะเร็งเต้านมนะแล้วก็สามารถทำให้โรคเนี่ยมันฝ่อไปหรือว่าการกลับมาของโรคเนี่ยกว่าจะกลับมาได้เนี่ยยาวนานขึ้นนะครับ
ถ้ามีประโยชน์อย่างนั้นเนี่ยเราให้ทุกคนเลยไหมครับ
ปกติเนี่ยเราไม่ได้ให้ทุกคนนะเราจะเลือกเฉพาะคนไข้ที่ เอาเนื้อเยื่อมะเร็งเนี่ยเต้านมเนี่ยไปตรวจพิสูจน์แล้วว่ามันตอบสนองต่อยาต้านฮอร์โมนในที่นี้ก็คือตรวจ estrogen receptor หรือ อี อาร์ หรือ progesterone receptor หรือ พี อาร์ ถ้าพบว่ามีตัวใดตัวหนึ่งที่มัน positive หรือตอบสนองนะเราก็จะให้ยา ต้านฮอร์โมนนี้กับคนไข้
ยาฮอร์โมนที่ว่าเนี่ยครับมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ
ยาฮอร์โมนที่ว่าเนี่ยก็คือถ้าเป็นตัวแรกคือทามอกซิเฟนเนี่ยมันเป็นยาที่ใช้มาประมาณ ยี่สิบ ปีอย่างที่ว่าแล้วเนี่ย ผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นบ่อยเนี่ยก็คือเรื่องของมีเส้นเลือดดำอุดตันนะกับอย่างที่สองก็คือในแง่ของเป็นมะเร็งของโพรงมดลูกที่เพิ่มมากขึ้น แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยพบน้อยในคนไทย นอกจากนี้แล้ว เรารู้แล้วว่ามันมีผลข้างอย่างนี้ที่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีการตรวจคนไข้เป็นระยะระยะอยู่แล้วรวมทั้งมีการตรวจภายในเป็นระยะระยะถ้ามีอาการผิดปกติอะไรหรือว่ามีลักษณะที่ผิดปกติอะไรเราก็สามารถที่จะป้องกันได้ส่วนยากลุ่มหลังๆที่บอกว่ามันเป็นยาใหม่เนี่ยที่ใช้ได้เฉพาะในคนไข้ที่หมดเมนไปแล้วสองปีเนี่ยหรือที่เราเรียกว่ากลุ่ม aromatase inhibitor ไม่ว่าจะเป็นยาที่ชื่อ Arimidex Femara หรือ Aromasin ยากลุ่มพวกนี้เนี่ยผลข้างเคียงหลักๆเนี่ยก็คือเอ่อมันจะไม่มีเหมือนกับทามอกซิเฟนแต่มันจะมีที่เราเจอบ่อยก็คือเรื่องของมีกระดูกพรุนซึ่งอาจจะเป็นมากกว่า ทามอกซิเฟนแต่ว่าผลข้างเคียงในแง่ของเป็นเส้นเลือดดำอุดตันหรือว่าเป็นมะเร็งของโพรงมดลูกเนี่ยจะน้อยกว่ากลุ่มทามอกซิเฟนแล้วดูเหมือนกับว่าประสิทธิภาพของ ยากลุ่มหลังเนี่ยจะได้ ผลดีกว่ากลุ่มทามอกซิเฟนแต่จริงๆก็คือณวันนี้ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติม
โดยสรุปนะครับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ได้รับการผ่าตัด ฉายแสงให้ยาเคมี นั้นหลังจากที่ได้ทุกอย่างครบแล้วเรายังต้องมีการพิจารณาต่อว่าผู้ป่วยในกลุ่มไหนนั้นที่จะต้องได้รับยาฮอร์โมนแล้วเรายังต้องมีการดูแลและต้องมีการติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณแนน
เป็นยังไงคะ หายข้อข้องใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต้องกล่าวขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลย อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะใครที่กำลังรักษามะเร็งเต้านมอยู่แล้วก็ต้องไปพบแพทย์ทุกครั้งตามนัดด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับโรคมะเร็งแล้วก็เขียนมาตามที่อยู่ของรายการก็ได้ หรือไม่ง่ายนิดเดียวค่ะ ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรไปที่สายด่วนมะเร็ง หนึ่งหกหกแปด ได้เลยค่ะ
ความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข